สวัสดีครับอยู่กับผม Boy Excavator นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาดูเจ้าโกเบเล่นหินหน่อยนะฮะ เจ้า Mark สิบหรือว่า วาย เอ็น สิบห้า นะครับ ไอ้หนุ่มจากแดนซามูไร มาดูพละกำลังของ ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี กับขุมพลังนะฮะ เครื่องฮิโน่ เจ โอ ห้า อี ที จี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะฮะ น้ำหนัก น้ำหนักปฏิบัติงาน ยี่สิบเอ็ด ตันหน่อยๆ แต่พี่แนนเนี่ยเขาขับรถใจเย็นนะ รถไม่ช้ำนะเพราะว่า รถตักหินเนี่ยแบบมันต้องใจเย็นๆนะใจร้อนไม่ได้งัดปุ้งปังปุ้งปังไม่ได้ เออใจเย็นแบบนี้นะฮะ ความเสี่ยงร้อนก็น้อยนะ โอ้น่าจะเป็นงานงานแบกหรือเปล่าเนี่ย ใส่เยอะ โอ้ยผ้าใบ ผ้าใบ ปิดได้ป่ะ จะปิดผ้าใบได้นะดูนะ กดดันนะ เวลาตักยากแล้วคือรถดำมาจ่อเยอะเนี่ย แต่สำหรับมือเก๋าหรือว่าอาจารย์อาจารย์เนี่ยเขาไม่กดดันหรอกเฉยๆนะ แต่สำหรับมือใหม่เนี่ย ลักษณะเนี้ยโคตรกดดันเลย